ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ พามาเบิ่งผานไถไคเฮงหลีครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าบ่มีคัดท้ายนี่สิไถได้บ่นะครับ ปกติมันก็มีอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามื้อเช้านี่ไปไถแล้วมันหลุดออกครับ <laughs> เหี่ยบ่แลกก็นำก้นเลย เลยเอาเชือกมัดเอาครับ โอ้ เฮ็ดดีแฮง เบิ่งครับว่าสิไถได้บ่ คันบ่มีคัดท้ายเนาะ มันสิไถได้บ่ คัดท้ายบ่มีก็จั่งใดจั่งใดอยู่ครับ <laughs> แต่ก็ไถได้ครับ เนี่ย แต่ว่ามันก็อยากปัดอยากเป๋จักหน่อยครับเนาะ มันก็บ่มีตัวจิกเนาะ ก็ไถป่าใหม่นำครับ บ่แม่นแบบไฮ่เก่าไฮ่ดินทรายจั่งซี้นะครับ เป็นไฮ่ใหม่นะครับ ไฮ่ใหม่ตัวนี้เป็นไฮ่แมคโครเขาล้มป่าไว้ครับ เขาจ้างมาไถครับ เนื้อที่ก็จะประมาณอยู่ 2 ไร่กว่าๆ กับ 3 ไร่พุ้นล่ะครับ เขาจ้างมาไถก็คิดเป็นชั่วโมงครับ เพราะว่าถ้าจะเหมาไร่ละ 1,000 ก็หลุบพี่น้อง มาเบิ่งหน้างานนะมันหลุบ เพราะว่าแมคโครเขาขวดกกไม้ออก เขาก็บ่ได้ถมหลุมให้นำนะครับ ถ้าบ่ได้ถมหลุมถมหยังมันก็ ถ้าเฮาจะมาเคลียร์ถมหลุมถมหยังสิ มันมาคิดเฉลี่ยเบิ่งกับชั่วโมงที่เฮาเฮ็ดมันก็ โอ้ มันบ่คุ้มครับ ทีแรกคิดว่าจะเหมาไร่ละ 1,000 ครับ มาเบิ่งหน้างานแล้วบ่คือครับ ว่าแมคโครออกอยู่ แต่ว่ามันก็ออกบ่เบิดนะครับ มีตอมีหยัง แล้วก็อีกอย่าง ซุมที่เขาจกลงเลิกๆ มันก็ได้ถมไว้นำครับ เชือก ไอ้อันนะครับ เชือกฟางครับ เชือกเอาไว้ฮัดฟางมันนะครับ ฮัดเอา <laughs> พอได้แก้ขัดครับ ไปซะก่อน <coughs> เป็นงานป่าแมคโครเขาคิดไร่ละ 7,000 ครับ ไร่ละ 7,000 มาจ้างรถไถก็ <laughs> โอ้ มันได้เคลียร์ได้ถมเนาะพี่น้องเนาะ มันก็หลายชั่วโมงอยู่เด้ ได้เคลียร์ได้ถมก็หลายเติบอยู่ครับ เพราะว่าแมคโครเขาจกแล้วเขาล้มๆ ไว้นะครับ ซุมใดแบบว่ากกใหญ่ๆ เนาะ ถ้าเป็นกกน้อยๆ จั่งซี้เขาก็เคลียร์ต้อมให้อยู่ แต่ซุมแบบที่เป็นกกพอกกใหญ่ๆ จั่งซี้ เขาเจ้าจะขุดปะไว้ครับ รถไถเฮาก็ต้องมาเคลียร์ถม ก็ตอนแรกว่าจะเหมาไร่ละ 1,000 ก็คือสิบ่คุ้มครับพี่น้อง เพราะว่ามาจับชั่วโมงใส่เบิ่งแล้วก็บ่คุ้มอีหลีครับ บ่คุ้ม มันไปเร็วก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นงานป่าใหม่ป่าหยังก็ไปได้แค่เกียร์หนึ่งอะครับ ไปได้แค่เกียร์หนึ่ง ถ้าไปเกียร์สองอะไปได้ แต่ว่าโซ่ขาดแท้ <laughs> นะครับ แต่ว่าจริงๆ งานป่าเขาก็ไปช้าๆ แล้วครับ ไปเกียร์หนึ่งไปนี่ คัดท้ายบ่มีก็พอไถได้ครับ ส่วนมากจะเป็นฮวกกอเพกครับหลาย มันเกิด เพราะว่าเขาขุดไว้โดนแล้วครับ ใส่ไคเฮงหลีมาครับ แต่ว่าก็ข้อเสียไคเฮงหลี ซุมนี้ใส่ฟอร์ดเนาะ หูมันสั้นครับ ใส่ฟอร์ดใส่จอห์นเดียร์มันยกได้สูงอยู่ แต่พอมาใส่คูโบต้ามันอยากยกได้บ่ค่อยสูงครับ บ่คือรุ่น MU MU ยกได้สูงอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไถดีนะครับ ไถดี ไถเลิก